นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สว
วัสัดีครับ
สดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ พอดีโรงเรียนเราจะมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับ ครูจึงอยากจะมาบอกนักเรียน ว่า จะมีการคัดเลือกตัวจริงนะครับ เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล
พวกเราก็ต้องการทีมที่แข็งแกร่งดิ คนที่ไม่มีความพร้อมก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่
ทีมเราอ่ะไม่ต้องการคนที่ไม่มีพรสวรรค์หรอกนะ
เอาจริงอะยังไงที่บ้านกูก็ฝากให้กูได้อยู่ในทีมอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเขาได้มีโอกาสได้ซ้อมมากกว่านี้ ฉันว่าเขาอาจจะทำได้ก็ได้นะ
จะเลี้ยงไปแล้วยิงตรงกลวยแรก ส่วนโยกับเพียว จะให้ยิงตรงกลวยที่สาม ครับ แยกกันซ้อมได้ครับ
ครับ
ครับ ครูแบ่งเป็นสองทีม ทีมแรก ริว ชิ มอส จะเลี้ยงไปตรงกลวยแรกแล้วยิง โดย โย แล้วก็เพียว จะอยู่ได้แค่ตรงกลวยสาม
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
เฮ้ย มันมาแล้ว
เฮ้ย วันนี้พวกกูอยากลองดูอ่ะ ว่ามึงจะเก่งแค่ไหน ไอ้นักกีฬาที่มีรองเท้ามีเงินซื้อรองเท้าใหม่อะโคตรน่าสมเพชเลยว่ะ
ไหน
แค่นี้ก็รับไม่ได้ เฮ้ย แค่นี้ก็จับบอลไม่อยู่ มึงจะมาเล่นฟุตบอลทำไมวะ
นายมันตัวถ่วง รู้ตัวก็ดีแล้วนะ จะได้ไม่ต้องมาแย่งคนที่มีพรสวรรค์จริง
แค่รองเท้าดีๆนะยังไม่มีใส่เลย อย่าหวังเลยว่าจะตามคนอื่นทันน่ะ
พวกนายนี่ใจร้ายจัง มาลุกขึ้น
<laughs>
เจ็บจริง เจ็บจริง เจ็บจริงอ่ะ
เห็นไหม พวกนายอ่ะ ไม่เก่งพอไงล่ะ
ๆ นายอ่ะมันต้องแพ้เราอยู่แล้วเว้ย เพราะว่านายอ่ะมันไม่เก่งพอไงล่ะ
ทำอะไรไหม
พวกนายแน่ใจเหรอว่าการแข่งขันนี้ยุติธรรม โดยสองคนนี้ได้ยิงกลวยแรก สองคนนี้ได้ยิงกลวยที่สาม ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต บางคนเกิดมาใกล้ประตูมากกว่าโดยไม่ต้องพยายามมากนัก ขณะที่บางคนต้องดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อจะมีโอกาสแม้แต่นิดเดียว
เรามีรองเท้าอีกคู่ นายเอาไปใช้เถอะ แล้วพรุ่งนี้มาซ้อมด้วยกันนะ
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง
ถ้ามีโอกาสมากขึ้นอ่ะ
เพื่อเอาความฝันไว้เติม
บางที นายอาจจะไปได้ไกลกว่าเราก็ได้นะ
ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้